ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่ 451 มาเดลีนตำหนิเขาและเธอพยายามตั้งคำถามเมื่อเจเรมี่เล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น เขาจำทุกอย่างได้ชัดเจนในวันนั้นลมกระโชกแรงและหิมะตกหนักมากมาเดลีนตัวสั่นอย่างมากขณะที่เธอถือโกดไว้ในอ้อมแขนและฟันของเธอก็เปื้อนเลือดอีกด้วยเธอดูน่าสงสารราวกับหุ่นเชิดที่พ่ายแพ้อย่างไรก็ตามสายตาของเธอกำลังประท้วงสิ่งที่เขาทำอย่างมุ่งมั่น เธอพูดว่าเจเรมี่ฆ่าฉันเถอะฉันไม่อยากเจอนายอีกแล้ว เธอยังกล่าวอีกว่าเจเรมี่นายจะต้องเสียใจ ทว่าในตอนนั้นเขาได้ตอบกลับอย่างเย่อหยิ่งว่าคำว่าเสียใจมันไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของฉันหรอก มาเดลีนเยาะเย้ยเมื่อเห็นเจเรมี่กำลังครุ่นคิดอยู่ลึก ฮ่าฮ่า มีอะไรผิดไปหรือเปล่านายจำทุกอย่างที่นายทำได้ไหม นายจำได้ไหมว่านายมั่นใจว่าลูกของเราเป็นเด็กแสบที่นายแทบรอไม่ไหวที่จะทุบกระดูกของเขาให้เป็นฝุ่น เจเรมี่มีสติกลับมาอีกครั้งหลังจากที่มาเดลีนพูดคำเหล่านั้นอย่างประชดประชัน เขาจำพฤติกรรมอันเลือดเย็นของเขาได้เขารู้สึกราวกับว่าการทำเรื่องไม่ดีที่ผ่านของเขากำลังจะกลืนกินเขา ในที่สุดฉันก็รู้ว่าหัวใจของเธอต้องเจ็บปวดแค่ไหนในตอนนั้น เจเรมี่หยุดแสร้งทำเป็นขอโทษสักทีเถอะไม่ว่านายจะพูดหรือทำอะไรมันไม่สามารถแก้ไขความเจ็บปวดที่นายให้กับฉันได้หรอก มาเดลีนมองเขาอย่างเย็นชาในสายตาของเธอมันไม่มีความปรารถนาหรือชื่นชมเลยสักนิดมันมีเพียงแค่ความโกรธเท่านั้น ในตอนนั้นฉันคิดว่าคุณปู่ของฉันป่วยมากฉันจึงขอยืมเงินนายแต่นายไม่เพียงแค่ปฏิเสธ นายยังทำฉันขายหน้าต่อหน้าเมเรดิตนายเชื่อคำโกหกของเธอและเชื่อว่าฉันมีความสัมพันธ์กับชายอื่นและนายยังเรียกลูกของเราว่าไอ้เด็กแสบอีกด้วย เป็นเพราะอุบายของเมเรดิตนายเลยคิดว่าฉันกำลังหลอกเอาเงินของนายและคิดว่าฉันโกหกเรื่องความเจ็บป่วยของคุณปู่ฉันนายยอมให้โรสกับจอนทำร้ายฉันรู้ไหมว่าฉันทรมานแค่ไหน ฉันอาเจียนเป็นเลือดหลังจากที่จอนแต่ฉันเจ็บจนยืนไม่ไหวแต่นายกลับพาเมเรดิตไปโรงพยาบาลแทน ในตอนนั้นฉันคิดว่าที่ฉันทำไปเพราะฉันรักนายแต่ทำไมฉันต้องมาทนทุกข์กับผลลัพธ์ที่เจ็บปวดแบบนี้ด้วยในที่สุดฉันเข้าใจว่าฉันรักคนผิดไปแล้วจริงๆหลังจากที่เธอพูดออกไปอย่างนั้นมาเดลีนก็ถอนหายใจดวงตาของเธอเปียกไปด้วยน้ำตาเพราะปมในใจที่เจ็บปวดของเธอ เจเรมี่มองมาเดลีนเงียบๆในดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยน้ำตาเช่นกัน เพียงเรื่องเศษเสี้ยวของอดีตทำให้แทงทะลุเข้าไปในหัวใจของเขาได้เลย เจเรมี่ฉันจะไม่มีวันยกโทษให้นาย เขาค่อยๆกลืนน้ำลายเขาระงับความรู้สึกเจ็บปวดและยิ้มอย่างนุ่มนวลถ้าเธอรักฉันไม่ได้เธอก็เกลียดฉันไปเลยอย่างน้อยฉันจะมีความสุขที่ได้อยู่ในใจของเธอแม้ว่าจะเปลี่ยนความรู้สึกของเธอเป็นอย่างอื่นไปแล้วก็ตาม ฮึมมาเดลีนถอนหายใจหยุดคิดว่านายจะได้ความรักจากฉัน แล้วก็เลิกกวนคุณปู่ของฉันสักที เธอทำหน้าบูดบึ้งก่อนจะจากไปโดยไม่ลังเล เจเรมี่มองดูมาเดลีนเดินจากไปอย่างเงียบๆจากนั้นเขานั่งลงและหยิบช่อดอกเบญจมาศสีขาวมาวางไว้ที่หน้าหลุมฝังศพของเลนดวงตาของเขากำลังบอกถึงความรู้สึกขอโทษอย่างไรก็ตามคำตอบเดียวที่เขาได้รับคือลมหนาวของฤดูหนาว หลังจากที่เขาออกจากสุสานเขาก็ไปที่สถานีตำรวจ เขามอบถุงพลาสติกพร้อมต่างหูชาแนลให้ตำรวจเลือดบนต่างหูมันแห้งไปนานแล้วจากนั้นเขาก็บอกเหตุผลให้พวกเขาทราบ เมเรดิตตกตะลึงเมื่อมีคนบอกเธอว่าเธอถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมอีก2บัญชีหลังจากที่เธอลงบันทึกกับสิ่งที่เกิดขึ้นเธอก็เริ่มกระวนกระวาย มาเดลีนเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงแล้ว มันต้องใช่แน่ๆถ้าไม่เช่นนั้นเธอจะไม่ถูกตั้งข้อหาอาชญากรรมของเรื่องทั้งสองนี้ ทว่าหากเมเดลีนเปิดเผยตัวตนเจเรมี่จะเป็นคนแรกที่ไล่ตามเธอ ในเวลาต่อมาเมื่อเมเรดิตเริ่มกังวลและทันใดนั้นเจเรมี่ก็ได้เดินเข้ามาเยี่ยมเธอ เธอมองชายตรงหน้าโดยที่เธอรู้สึกตัวสั่นใบหน้าของเธอซีดลงทำให้ใบหน้าที่ซีดเซียวของเธอดูน่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีก เจเรมี่คุณมาที่นี่เพื่อพบฉันใช่ไหมเมเรดิตยังคงพยายามใช้ท่าทีอ่อนโยนกับเขาอย่างไรก็ตามมันเห็นได้ชัดว่ามันดูไม่ได้ผล บทที่ 452 เจเรมี่ไม่เคยรักเธอเลยไม่เลยสักนิด เมื่อเธอถูกเปิดโปงว่าเธอแกล้งทำเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆในตอนนั้นกลับกลายเป็นว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับเจเรมี่มาก่อนเลยต่อจากนี้ไปเธอเป็นได้แค่คนแปลกหน้าสำหรับเขาแม้พวกเขาจะมีลูกชายด้วยกันก็ตาม ดูเหมือนเธอจะรู้ว่ามีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นแล้วสินะเจเรมี่พูดอย่างเย็นชาร่างสูงของเขาเข้ามาใกล้ๆเธอในขณะที่มีแสงบางอย่างที่ครอบงำในตัวเขาทำให้เธอหวาดกลัว เมเรดิตส่ายหัวอย่างไร้เดียงสาเจเรมี่ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไร เธอแสดงบทบาทของเธอด้วยการบีบน้ำตาให้ไหลออกมาเพื่อทำให้เธอดูเหมือนเสียใจเป็นอย่างมาก เจเรมี่เพื่อเห็นแก่ความสัมพันธ์ของเราและเพื่อแจ็คของเราคุณช่วยพาฉันออกไปจากที่นี่ได้ไหมฉันถูกกล่าวหาอย่างผิดๆเฮ้อ ก่อนที่เมเรดิตจะพูดจบเธอถูกขัดจังหวะด้วยการพูดเยาะเย้ยของเจเรมี่ คุณรู้ไหมว่าทำไมคุณถึงยังมีชีวิตอยู่ได้ เขาถามขึ้นมาในทันที เมเรดิตมองอย่างงุนงงไปที่ชายผู้ที่แสดงท่าทีน่ากลัวขึ้นมาเรื่อยๆทุกๆวินาทีที่ผ่านมานี้ เพราะผมกำลังรอคำตอบที่แท้จริงของแมดดี้อยู่ เมเรดิตเบิกตากว้างด้วยความตกใจขณะที่หัวใจเต้นเร็วขึ้นจากความหวาดกลัว แท้จริงแล้วเจเรมี่รู้ว่าวิล่าคือมาเดลีนและมาเดลีนคือวิล่า เขาเรียกเธอว่าแมดดี้ด้วยคำพูดที่สนิทสนมดวงตาของเขาจะดูอ่อนโยนลงเมื่อเขาพูดถึงชื่อของเธอเห็นได้ชัดว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อมาเดลีนนั้นเป็นความจริง แมดดี้บอกผมว่าเธอเกลียดผมเธอเกลียดผมในทุกสิ่งที่ผมทำกับเธอ เธอเกลียดที่ผมฟังคำโกหกของคุณมาโดยตลอดและทำให้เธอต้องทนกับความเจ็บปวดที่เลวร้ายยิ่งกว่าครั้งก่อนเขากล่าวออกมาพร้อมกับเดินก้าวไปข้างหน้าร่างกายของเขามีแสงบางอย่างครอบงำซึ่งทำให้เมเรดิตกลัวมากจนเธอถอยหนีไปที่มุมห้องขัง เจเรมี่เอื้อมมือออกไปช้าๆและคว้าคอของเมเรดิธ เขาไม่จำเป็นต้องใช้แรงจำนวนมากในการยกตัวเมเรดิธขึ้นมาและดวงตาที่แคบของเขาเต็มไปด้วยแสงสะท้อนที่น่ากลัว เมเรดิธเธอเริ่มหายใจไม่ออกเธอถูกยกตัวให้ลอยจนนิ้วเท้าของเธอแทบจะไม่แตะพื้นได้เลย เธอเบิกตากว้างด้วยความตกใจขณะที่หน้าเริ่มแดงก่ำเจเรมี่ปล่อยฉันเธอได้โปรด ปล่อยเธอไปงั้นเหรอยังไงดีล่ะ นิ้วของเจเรมี่กำแน่นขึ้นเมื่อความอาฆาตในดวงตาของเขาแสดงให้เห็นชัดขึ้น คุณรู้ไหมว่าผมตกหลุมรักมาเดลีนตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเธอในมหาวิทยาลัยถ้าคุณไม่ได้ปรากฏตัวและบอกผมว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ผมสัญญาไว้เมื่อตอนนั้นผมจะไม่จงใจเพิกเฉยเธอและปฏิบัติต่อเธออย่างเย็นชาแบบนี้ เพราะคำสัญญานั่นผมเลยยอมให้คุณทำร้ายผู้หญิงที่ผมรักมากที่สุดและเพราะคุณผมจึงปฏิบัติต่อลูกตัวเองให้เหมือนกับว่าเขาเป็นไอ้เด็กแสบนั่นยังไงก็เถอะ ความจริงก็คือคุณไม่ได้เป็นอะไรกับผมคุณไม่ใช่ผู้หญิงที่ผมสัญญาในตอนนั้นและคุณก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่ผมรัก เจเรมี่เม้มริมฝีปากแล้วดวงตาของเขาเริ่มอ่อนโยนลง แมดดี้เป็นผู้หญิงที่ผมรักมาโดยตลอดเธอคือเด็กหญิงตัวเล็กๆที่ผมพบที่ชายหาดในตอนนั้น เมื่อเมเรดิธได้ยินคำพูดหนักแน่นของเจเรมี่ดวงตาของเธอก็เบิกกว้าง เขารู้ทุกอย่าง เขายังเดาได้ว่ามาเดลีนเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆในตอนนั้น เมเรดิธรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกเมื่อเธอคิดว่าเธอกำลังจะหมดสติเจเรมี่ก็ปล่อยเธอลง เธอล้มลงกับพื้นอย่างแรงร่างกายของเธอขดตัวด้วยความเจ็บปวดขณะที่เธอไออย่างรุนแรง เมื่อเธอรู้สึกว่าเจเรมี่มีเจตนาถึงกับอยากจะฆ่าเธอเลย เธอจึงคลานไปที่เท้าของเขาเจเรมี่แค่ก็ฉันผิดไปแล้วฉันขอร้องคุณอย่าฆ่าฉันเลยนะฉันไม่อยากตายแฮกฉันมีวิธีที่จะทำให้มาเดลินเกลียดคุณให้น้อยลงตราบใดที่คุณ เจเรมี่ยืนเชิดอยู่เหนือเธอและมองลงมาที่เธอเขาพูดช้าๆถ้าคุณยังคิดว่าผมจะเชื่อสิ่งที่คุณพูดหลักก็คุณมันโง่มาก มาไม่เจเรมี่ฉันมีวิธีจริงๆเมเรดิธคว้าจับขากางเกงของเจเรมี่ด้วยความกลัวอันที่จริงแล้วลูกของมาเดลีนกับคุณยังมีชีวิตอยู่ บทที่ 453 ในสายตาอาฆาตแค้นของเจเรมี่ก็ได้หายไปทันที เขาจับคอเสื้อของเมเรดิธและลากเธอมาข้างหน้าเขาคุณพูดว่าอะไรนะ เมเรดิธสูดกลิ่นอายของเจเรมี่ด้วยความโหยหาขณะที่เธอเริ่มร้องไห้อย่างน่าสงสาร แม้ว่าผู้ชายตรงหน้าจะมองเธออย่างเยือกเย็นแต่ดวงตาและใบหน้าที่หล่อเหลาของเขายังคงเป็นสิ่งที่เธอใฝ่หาแม้ว่าตอนนี้เขาจะอยู่ในอารมณ์ที่โกรธก็ตาม เจเรมี่แม้ว่าฉันจะทำสิ่งเลวร้ายมามากมาย แต่ความรู้สึกของฉันที่มีต่อคุณนั้นมันจริงฉันรักคุณจริงๆถ้าไม่อยากทุกข์ทรมานตอบคำถามผมมาลูกของผมกับแมดดี้ยังมีชีวิตอยู่จริงเหรอเจเรมี่ขัดจังหวะอย่างไม่อดทนดวงตาที่มุ่งร้ายของเขาทำให้ร่างกายของเมเรดิธเย็นลง เธอตัวสั่นเมื่อมองเข้าไปในดวงตาของเจเรมี่เธอพยักหน้าเขายังไม่ตายเขายังมีชีวิตอยู่ น้ำค้างแข็งในดวงตาของเจเรมี่ละลายลงเขาอยู่ที่ไหนลูกของผมอยู่ที่ไหน เมเรดิตกัดริมฝีปากแห้งๆของเธอเจเรมี่ฉันอยากออกไปจากที่นี่ คุณคิดว่าคุณมีสิทธิ์เจรจาต่อรองกับผมงั้นเหรอคุณควรบอกผมมาก่อนที่ผมจะสืบหาเรื่องนี้ด้วยตัวเองถ้าไม่อย่างนั้นคุณจะไม่มีค่าสำหรับผมเลยสักนิด ใบหน้าของเมเรดิตมืดลง เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องบอกความจริงกับเขาเด็กคนนั้นค่ะเขาอยู่รอบตัวคุณเสมอ แววตาปรากฏขึ้นในดวงตาของเจเรมี่แจ็ค ใบหน้าของแจ็คสันปรากฏขึ้นในสมองของเขาโดยไม่รู้ตัว เมเรดิตกัดฟันอย่างไม่พอใจ เธอเห็นความสุขในสายตาของเจเรมี่ ย้อนกลับไปเมื่อเธอแกล้งตั้งครรภ์และให้กำเนิดลูกคือแจ็คสันเจเรมี่ไม่ได้แสดงสัญญาณแห่งความสุขออกมาแบบนี้เลย กระนั้นเห็นได้ชัดเลยว่าเขาแสดงความสุขและความโล่งใจในสายตาออกมาตอนนี้ ไม่ใช่เพราะมีอะไรพิเศษเป็นเพียงเพราะเด็กนั่นเป็นลูกของเขาและมาเดลีน จากนั้นเมเรดิตก็เห็นเจเรมี่หันหลังเดินจากไปเธอรีบลุกขึ้นวิ่งไล่ตามเขาทว่าประตูห้องขังถูกกระแทกปิดลงทันที เจเรมี่เจเรมี่ฉันขอร้องปล่อยฉันออกจากคุกนี้เถอะฉันจะไม่ทำมันอีกแล้วเจเรมี่ยกโทษให้ฉันด้วยเห็นแก่ความรักที่ผ่านมาของเราเจเรมี่ เจเรมี่ไม่หันหลังกลับมามองเมเรดิตเลยสักนิดไม่ว่าเธอจะคร่ำครวญและร้องไห้อ้อนวอนมากแค่ไหน หลังจากที่เจเรมี่เดินออกจากห้องขังเขาก็ขึ้นรถเริ่มสตาร์ทรถและท่าทีของเขาที่จับพวงมาลัยอยู่นั้นเริ่มสั่นเล็กน้อย แจ็คสันเป็นลูกชายของฉันและแมดดี้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เด็กคนนั้นแม้จะอยู่กับเมเรดิตแต่เขากลับสนิทกับแมดดี้มากเขามีความสุขมากที่ได้เรียกเธอว่าแม่ของเขา ทั้งหมดเป็นเพราะพวกเขามีสายเลือดเดียวกัน แจ็ค เจเรมี่พึมพำในใจความสุขที่เขารู้สึกแทบจะล้นออกมาจากใจ ในขณะนั้นเขาได้โทรไปถามเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของแจ็คสันเขาได้ข่าวว่าแจ็คสันไปอยู่กับตระกูลมอนโกเมอรีแม่ 2-3 วันนี้จากนั้นเขาก็เหยียบคันเร่งและรีบขับไปยังคฤหาสน์มอนโกเมอรี เมื่อเขามาถึงแจ็คสันอยู่ในเรือนกระจกในสวนเด็กชายตัวเล็กๆอยู่บนม้านั่งและดูเหมือนว่าเขากำลังทำสิ่งของบางอย่างที่เป็นตัวประกอบมันขึ้นมาอยู่ เด็กน้อยจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เขาทำแสดงออกบนใบหน้าอมชมพูและดูดีของเขาดวงตาที่เหมือนคริสตัลของเขากระพริบซ้ำและซ้ำเล่าและเขากำลังทำชิ้นส่วนบางอย่างที่อยู่ในมือของเขาด้วยความเพลิดเพลิน เจเรมี่รีบเดินเข้าไปเมื่อจ้องมองแจ็คสันชัดขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เด็กน้อยได้ยินเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ๆดังนั้นแจ็คสันจึงเงยหน้าขึ้นเมื่อเขาเห็นเจเรมี่ปากเล็กๆของเขาก็เปิดเรียกคุณพ่อ เสียงของแจ็คสันฟังเหมือนเสียงเทวดาตัวน้อยของเจเรมี่ บทที่ 454 ช่วงเวลาที่ผ่านมา 5 ปีสำหรับครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เจเรมี่รู้สึกว่าเสียงของแจ็คสันฟังดูดีมากเมื่อเขาเรียกว่าพ่อ เขาเดินไปหาแจ็คสันแล้วนั่งยองๆเขามองดูใบหน้าเล็กๆนี้ด้วยสายตาที่อ่อนโยนบางทีอาจเป็นผลทางจิตวิทยาที่ในตอนนี้เขารู้สึกว่าเด็กที่อยู่ตรงหน้าเขาดูเหมือนมาเดลีนมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า แจ็คเขาระงับอารมณ์ในใจและเรียกชื่อของเขาเบา ฮ่าฮ่า แจ็คสันพยักหน้าคุณพ่อครับผมจะกลับบ้านได้เมื่อไหร่ผมคิดถึงแม่ไม่ได้หมายถึงแม่ของผมนะแต่เป็นวิล่า แจ็คสันเน้นย้ำ เจเรมี่รู้สึกถึงหัวใจที่ถูกบีบแรงขึ้นของเขาแจ็ควิล่าเป็นแม่ของลูกๆมีแม่เพียงคนเดียวจำไว้นะ ครับผมจะจำไว้ครับแจ็คสันพยักหน้าเขายื่นของที่อยู่ในมือของเขาผมจะทำกระต่ายตัวนี้ให้เสร็จเร็วๆหลังจากผมทำเสร็จแล้วผมจะให้แม่เอาไว้เพื่อปกป้องตัวเธอ เด็กน้อยเริ่มแนะนำอุปกรณ์ที่เขาทำขึ้นมาเพื่อเอาไปใช้ป้องกันตัวเธอ ในที่สุดเจเรมี่ก็เข้าใจว่ามันเป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวขนาดเล็ก เขาแปลกใจที่เด็กอายุเพียง5 ขวบมีพรสวรรค์เช่นนี้กระนั้นเมื่อเขานึกถึงสร้อยข้อมือไครโครบที่เขามอบให้มาเดลีนเขารู้สึกว่าเด็กคนนี้อยากทำของขวัญให้เธออีก เอโลอิสเดินออกมานอกบ้านพร้อมกับชาและของว่างเมื่อเธอเห็นเจเรมี่เธอรู้สึกประหลาดใจ อ้าวคุณวิทแมนนายมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนายมาที่นี่เพื่อพาแจ็คกลับบ้านเหรอ เจเรมี่มองไปที่เอโลอิสที่กำลังเดินเข้ามาหาเขาและลุกขึ้นอย่างช้า ฮ่าฮ่า คุณยายครับแจ็คสันทักทายเอโลอิสอย่างร่าเริงเสียงเด็กของเขามีความปิติที่เขาไม่เคยมีมาก่อน เจเรมี่รู้ว่าทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณมาเดลีนที่ทำให้แจ็คสันได้มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนี้ เด็กคนนี้ถูกเมเรดิธพามาสู่ความมืดมิดโชคดีที่มาเดลีนแม่ผู้ให้กำเนิดของเขาพาเขากลับมายังแสงสว่าง หลานเป็นเด็กดีมากแจ็คเอโลอิสเอื้อมมือไปลูบผมของแจ็คสันจากนั้นเธอก็ถอนหายใจอย่างไม่เต็มใจ แม้ว่าพฤติกรรมของเมเรดิธจะน่ารังเกียจมากและฉันกับชอนเกลียดเธอจนแทบขาดใจแต่แจ็คเขาไร้เดียงสานอกจากนี้แจ็คยังเชื่อฟังและเป็นเด็กมีเหตุผลเรารักเด็กคนนี้จริงๆและเราปฏิบัติต่อเขาเหมือนเขาเป็นหลานชายโดยสายเลือดของเรานะ เอโลอิสอ้อนวอนอยากให้เด็กน้อยอยู่ต่อด้วยความเขินอาย คุณวิทแมนถ้านายไม่มีเวลาดูแลแจ็คฉันกับชอนก็มีความสุขที่จะดูแลเขานะฉันหวังว่านายจะให้เราดูแลเขาต่อไป เจเรมี่ยิ้มอย่างมีกำลังใจคุณไม่จำเป็นต้องปฏิบัติต่อเขาเหมือนเขาเป็นหลานชายแท้ๆของคุณก็ได้ครับ อะไรนะเอโลอิสตกตะลึงเมื่อใบหน้าของเธอมืดลงเล็กน้อยคุณวิทแมนนายกำลังพูดว่านายไม่ต้องการให้เราพบแจ็คแล้วใช่ไหมทำไมกันล่ะชอนกับฉันรักแจ็คจริงๆแถม คุณอย่าเพิ่งคิดมากนั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมหมายถึงครับเจเรมี่ขัดจังหวะด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เอโลอิสตกใจมากตอนนี้เธอยิ่งงงเข้าไปใหญ่แล้วนายกำลังพูดถึงอะไรคุณวิทแมน ผมกำลังบอกว่าแจ็คเป็นหลานชายแท้ๆของคุณจริงๆเอโลอิสตกตะลึงอย่างที่สุดอะไรนะแจ็คเป็นหลานชายโดยสายเลือดของฉันงั้นเหรอเป็นไปได้ยังไงกัน เจเรมี่พยักหน้าและมีรอยยิ้มเยาะเย้ยตัวเองอยู่บนใบหน้าของเขาแจ็คไม่ใช่ลูกของเมเรดิธเขาเป็นลูกชายของแมดดี้ครับ อะไรนะเอโลอิสรู้สึกประหลาดใจและมีความสุขปนอยู่เธอไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องให้ดี เมื่อเธอรู้ว่ามาเดลีนเป็นลูกสาวของเธอเธอเคยใจสลายไปแล้วรอบหนึ่งเนื่องจากมาเดลีนเสียชีวิตแล้วในฐานะความเป็นแม่ของมาเดลีนเธอจึงไม่มีอะไรจะหวังอีกต่อไป อย่างไรก็ตามถ้าเธอยังมีหลานชายที่ยังมีชีวิตอยู่หัวใจที่แตกสลายของเธอก็จะได้รับการเยียวยาบ้างแล้ว ยังมีอีกเรื่องครับผมคิดว่าคุณคงยังไม่รู้เรื่องนี้เจเรมี่พูดด้วยดวงตาที่อ่อนโยนแมดดี้ยังมีชีวิตอยู่ วีล่าเธอคือมาเดลีนครับ บทที่455ตุบ ถ้วยน้ำชาในมือของเอโลอิสหลุดมือลื่นตกลงบนพื้น มือที่อ่อนแรงของเธอกลับถูกแช่แข็งอยู่กลางอากาศและไม่สามารถขยับได้ นายพูดว่าอะไรนะวีล่าคือแมดดี้เอโลอิสพึมพำขณะที่น้ำตาไหลเต็มตาและมองเห็นภาพเบลอสิ่งเดียวที่เธอเห็นในตอนนี้คือใบหน้าที่สวยงามของมาเดลีน เอโลอิสไม่ได้รู้สึกสงสัยอะไรมากเลยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เธออยากให้ลูกสาวของเธอยังมีชีวิตอยู่และยังอยู่บนโลกใบนี้นอกจากนี้ในช่วงเวลานี้เธอก็เริ่มชอบวิล่ามากขึ้นด้วย เธอรู้ว่าเธอควรกำลังจะมีความสุขกับความจริงนี้แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างหัวใจของเธอมันกลับเจ็บปวดเหลือเกิน ชอนเดินออกมาเมื่อได้ยินเสียงถ้วยน้ำชาหล่นเมื่อเขาเห็นเอโลอิสยืนอยู่ที่นั่นดูร่างกายแข็งทื่อและเธอนิ่งๆขณะที่เธอสะอื้นให้เขาก็เดินไปดูด้วยความรู้สึกกังวลและสงสัย เอโลอิสเป็นอะไรไปทำไมคุณถึงร้องไห้ชอนมีความกังวลเขามองเจเรมี่อย่างสับสนคุณวิทแมนนายมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วทำไมเอโลอิสถึงเสียใจนายจะพาแจ็คกลับบ้านเหรอ เจเรมี่ยืนลูบผมของแจ็คสันและพูดว่าผมไม่ได้มาพาเขากลับครับและคุณนายมอนโกเมอรี่เธอไม่ได้เศร้าเธอมีความสุขอยู่ต่างหากครับ มีความสุขงั้นเหรอชอนยิ่งสับสนมากขึ้นในตอนนี้ เมื่อเขากำลังจะถามคำถามเพิ่มเติมเอโลอิสหันหลังกลับและจับมือเขาไว้ชอนลูกสาวของเรายังมีชีวิตอยู่ อะไรนะเอโลอิสคุณพูดว่าอะไรนะในตาของชอนเต็มไปด้วยความหวัง เอโลอิสน้ำตาไหลอาบหน้าวีล่าเป็นแมดดี้จริงๆเธอเป็นลูกสาวที่แสนมีค่าของเราเอลลีนเธอคือเอลลีน ชอนยืนอึ้งกับคำพูดขณะที่หัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นวีล่าคือแมดดี้ เอโลอิสบ่นและเอนตัวพิงไหล่ของชอนเธอรู้สึกทั้งสุขและเศร้าไปพร้อมๆกันชอนนี่มันโชคดีมากๆลูกสาวของเรายังมีชีวิตอยู่เธอยังมีชีวิตอยู่ขอบคุณพระเจ้า ดวงตาของชอนก็เต็มไปด้วยน้ำตาเขาระงับความรู้สึกและตบไหล่ของเอโลอิสเพื่อปลอบโยนเธออย่างไรก็ตามเขาแทบรอไม่ไหวที่จะได้เจอมาเดลีนในตอนนี้ เอลลีนอยู่ที่ไหนเธออยู่ที่ไหนฉันอยากเจอเธอตอนนี้เลย คุณวิทแมนนายต้องรู้ว่าลูกสาวของฉันอยู่ที่ไหนใช่ไหมได้โปรดบอกเราเธอเอโลอิสแสดงคำพูดออกมาอย่างร้อนใจ เจเรมี่ขมวดคิ้วและมีความขมขื่นที่ไม่สามารถบรรยายได้ในหัวใจของเขาคุณลองไปที่บริษัทวิทแมนเธออาจจะอยู่ที่นั่นครับ หลังจากที่เอโลอิสและชอนได้คำตอบพวกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขามุ่งหน้าไปยังบริษัทวิทแมนทันทีโดยไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยซ้ำคุณตากับคุณยายจะไปไหนครับทำไมพวกเขาถึงรีบร้อนแบบนั้นแจ็คสันกระพริบตาถาม คุณตากับคุณยายไปหาแม่ของลูกไงล่ะเจเรมี่ก้มลงและลูบไล้ใบหน้าที่น่ารักของแจ็คสันดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน แจ็คพ่อเป็นฝ่ายผิดพ่อทำผิดต่อลูกและแม่ของลูกมามากกับสิ่งที่ผ่านมา แจ็คสันฟังคำขอโทษของเจเรมี่อย่างสับสนจากนั้นเขาก็ถูกดึงเข้าไปในอ้อมแขนของเจเรมี่ แจ็คพ่อสัญญาว่าต่อจากนี้พ่อจะรักและหวงแหนลูกและแม่ของลูกณเวลาพลบค่ำช่วงต้นฤดูหนาวก็มาถึง หลังจากที่มาเดลีนทำงานเสร็จแล้วเธอโทรหาเอวาและคว้ากระเป๋าแล้วเดินออกไปจากที่ทำงาน เมื่อเธอออกจากสำนักงานพนักงานต้อนรับก็วิ่งมาหาเธอคุณผู้หญิงเมื่อกี้ เรียกฉันว่าควินก็ได้ค่ะ ฉันขอโทษค่ะคุณควินพนักงานต้อนรับพูดแก้ตัวอย่างรวดเร็วฉันขอโทษด้วยคุณควินทางพนักงานล็อบบี้โทรมาบอกว่าคุณท่านและคุณนายมมอนโกเมรีต้องการพบคุณโดยด่วนพวกเขากำลังขึ้นมาแล้ว มาเดลีนพยักหน้าราวกับว่าเธอกำลังครุ่นคิดอยู่ลึกๆโอเคฉันเข้าใจแล้วขอบคุณนะ หลังจากที่เธอพูดอย่างนั้นเธอก็เดินเข้าไปในลิฟต์ VIP แล้วเดินออกไป ทันใดนั้นลิฟต์ข้างๆก็ขึ้นมาถึงเมื่อประตูเปิดออกประตูลิฟต์ VIP ก็ปิดลงทันที มาเดลีนมองเห็นร่างที่ตื่นตระหนกของเอโลอิสและชอนได้จากช่องของประตูลิฟต์ที่กำลังจะปิดเธอมองดูพวกเขาอย่างนิ่งเฉยจนประตูลิฟต์ปิดสนิท เอโลอิสและชอนวิ่งไปหาพนักงานต้อนรับเพื่อถามว่ามาเดลีนอยู่ในสำนักงานหรือเปล่าทันทีที่พวกเขาออกจากลิฟต์ พนักงานต้อนรับชี้ไปที่ลิฟต์ VIP คุณควินเพิ่งออกไปค่ะ จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ